หนูอยากเป็นแม่ค้าหนูก็รู้สึกว่าฉะนั้นแทนที่หนูจะลองงานที่เป็นงานที่หนูจะแบบรีวิวสินค้าหรือไปบรรยายหนูก็จะทำงานที่หนูรักของหนูไปเช่นหนูขายของอะไรไปอย่างเงี้ยเพื่อให้มันมีอะไรทำแล้วเราจะได้รู้สึกว่าเราไม่ต้องอยู่เฉยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ปองพี่ปอง พี่ปองมองไหมคะว่าเออพอมีอะไรที่ที่แบบเออทำก็ทำอยู่นะแพรรี่กูก็ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยแหละพอ คือตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นเดือนนะที่พี่จะแบบว่าเอ๊ะคือคือเวลาคนบอกสมปองคนเดิมกลับมา เอ่อบางคนมีถึงขั้นกลับไปบวชซึ่งเราก็จะตลกเวลาเอ๊ะเราเป็น
อ่ะเรื่องเนี้ยอ่ะเรื่องเนี้ยคิดยังไงที่มีคนที่มีคนสมมุติว่าสักสักร้อยคอมเมนต์น่ะหนูว่าต้องแบบเกินห้าสิบคอมเมนต์น่ะต้องบอกว่าไปบวชเถอะไปบวชได้ยังพร้อมศรัทธาเรานับถือกลับไปบวชเถอะเหมาะที่จะอยู่ในผ้าเหลืองดูมีราศีสง่ากว่า คิดยังไงคะกับกับคอมเมนต์นี้หรือว่ากับช่องทางนี้ที่มันมีอยู่ในจิตใจพี่ปองบ้างไหมกับกับกับช่องทางนี้ที่ว่าเออกลับไปบวชก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะหรือว่ายังไง
พี่จะชอบเหมือนตอบไม่ตรงคำถามนะแต่จริงมันตรงพี่ไม่ชอบการประโยคที่ว่าเอ้ไปไม่รอดอย่ามาบวช
อ่าอ่า
พี่จะไม่ชอบคำนี้มากฉะนั้นคำตอบง่ายๆเลยคือพี่พี่ไม่ได้กลับไปบวชแต่ว่าเวลาใครถามบอกผมตอบไปได้แล้วครับอนาคตอ่ะผมอาจจะอยากกลับไปบวชตอน ถ้ายังมีชีวิตอยู่เจ็ดสิบแปดสิบ
ค่ะค่ะ
ก็ได้หรือผมอาจจะไม่กลับไปบวชเลยก็ได้ ผมก็เลยไม่ได้ตอบฟันธงว่าผมไม่กลับไปบวชร้อยเปอร์เซ็นต์หรือผมกลับไปบวชแน่ๆอย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้ที่อยู่ณตอนนี้และอีกห้าปีสิบปีสิบห้าปีข้างหน้าไม่รู้นะ ผมก็จะจะอยู่อย่างนี้แหละครับไม่ไม่ได้กลับไปบวชเพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตตรงนั้นสามสิบปีอ่ะเป็นเณรสิบปีเป็นพระยี่สิบพรรษามันก็ เยอะอยู่นะจากการที่สามเณรภาคฤดูร้อนสิบห้าวันว่าจะอยู่ต่อสักปีหนึ่ง
งั้นขอถามในแบบที่คนอาจจะไม่รู้ว่าที่มันมี
เป็นสามสิบปี
status หนึ่งที่บอกว่าจริงๆกูไม่ได้อยากสึกโว้ยกูอยากเป็นพระ อันนี้เป็นความรู้สึกของพี่ปอนจริงหรือว่าทีมงาน
มันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือ
เอางั้นก็แสดงว่าลึกๆก็คือพี่ปองยังรักสถานภาพความเป็นพระอยู่สิตัวตนความเป็นพระของของตัวเองอยู่ใช่ไหมคะลึกๆเลยในใจ
ลึกๆใช่ครับลึกๆคือพี่ชีวิต work สุดก็คือตอนเป็นเณรเป็นพระ เอาตรงๆมีชื่อเสียงสุด คนชื่นชมที่สุดคนชอบที่สุดก็คือคือตอนเป็นพระแล้วณตอนนั้นมันก็กำลังสนุกเลยเนาะแบบนี้เนาะเรากำลังไลฟ์กันเรากำลังอะไรกันแล้ว
ค่ะ อะไรกันอืม
จู่ก็เฮ้ยน้องกูไปแล้วว่ะสามธันวา สองห้าหกสี่น้องกูไปละ เอ๊ะ ยังไงดีนะเราก็
เนี่ยแล้วหนูว่าอยากพูดผ่านในไลฟ์นี้เลยว่าให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆอ่ะพี่ปองอ่ะเขาอยู่ก็อยู่ได้นะคะเขาไม่ได้จำเป็นต้องออกมาพร้อมกับดิฉันและพูดเลยว่าต่อดิฉันน่ะนะคะไม่รู้ของพี่ปองยังไงแต่ว่า สำหรับดิฉันนะไม่ได้มีใครขู่เข็นหรือว่าบีบบังคับให้ดิฉันต้องสึกนะคะไม่มีจริงๆต่อให้ต่อให้อา อาจารย์ดิฉันจะไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ว่าไปต่อให้ดิฉันจะถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์จากการเทศจากอะไรอ่ะอ่ะถ้ายกตัวอย่างเทียบกับพระปีนเสาอ่ะ พระปีนเสาอ่ะถ้าท่านธีระท่านทำอะไรที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะกว่าอีกด้วยซ้ำนะคะแต่ท่านก็ยังอยู่ได้เมื่อท่านปรับเปลี่ยนแนวทางของท่านแล้วท่านก็ตอนนี้ท่านก็แบบมาสำรวมขึ้นระวังขึ้นท่านก็อยู่ได้ ถ้าเทียบกับดิฉันกับพี่ปองง่ายกว่าเยอะในการที่จะปรับรูปแบบแล้วก็อยู่อยู่ว่ามันอยู่ได้แต่ว่าดิฉันแค่รู้สึกว่าดิฉันมันก็มีเหตุปัจจัยภายนอกนอกเรื่องแม่เรื่องอะไรจนจนแล้วคิดว่าอ่ะออกมาดีกว่าแต่พี่ปองอ่ะมีไหมคะจริงๆคือลึกไหมมีเรื่องว่า ออกตามแพรรี่ไปออกตามไพวันไปอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการตัดสินใจเองและทำไมถึงตัดสินใจเพราะทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้เหตุผลจริงๆว่า
ไม่เลย
ทำไมต้องสึกตามมาเพราะหนูว่าเคยคิดภาพว่าหนูสึกออกมาแล้วหนูยังเคยพูดกับกับกับพี่ปองเลยว่าหนูว่าก็จะแบบอยู่ในอยู่ในบทแบบว่าเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเด็กวัดแล้วเราก็อาจจะยังมีบรรยายคู่กันในฐานะแบบพระอาจารย์ลูกศิษย์อะไรแบบนี้หนูยังยังคิดภาพแบบนี้แต่ทำไมถึงจากสองปีหรือสามปีที่เคยพูดเล่นๆว่าเดี๋ยวพี่ตามไปแต่อีกสองปีสามปีนะจนมันกลายเป็นในเดือนเดียวกันแต่ห่างกันไม่กี่วันมันเป็นเพราะอะไรคะ
เอ่อ พี่จะชอบตอบอ่าพี่จะชอบตอบว่ามันเป็น timing มันถึงเวลา เอ่อเหมือนที่เราเคยได้ยินแหละฝนจะตก
ทำไม อะไรที่ทำให้มันย่นเวลาจากสองปีมาเป็นตอนนั้นอะไรเลย
ออก โอเคพี่จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับแพรรี่อยู่แล้วไม่มีใครกดดันเราไม่มีใครมาว่าเราอะไร โอเคมันอาจจะเป็นความกดดันตอนที่เราโดนเรียกไปรัฐสภา เอ่อ
ค่ะ
ฮามากไปอะไรไปอาจจะมีคอมเมนต์
มีส่วนไหม
มีคอมเมนต์บอกว่าให้ออกไปให้อะไรอ่ะมันเหมือนจะไม่มีแต่มันก็เหมือนแบบ แม่ยุดีนะ
นิดนึงเหมือนกันใช่ไหมคะมันมาบั่นทอนเราใช่ไหมหรือว่ายังไง
นิดนึง นิดนึงยุดีนักเออออกไปเลยดีไหมเออเราจะต้องหวั่นไหวกับคอมเมนต์นั้นไหมเออเขาเรียกเราไปคุยเอ๊ะมันดูอึดอัดซึ่งคือพี่ทำงานมามันจะไม่ค่อยมีใครเรียกพี่ไปคุยใช่ไหม เราต้องไปคุย
อ่าใช่ตลอดเวลาไม่มีเลยไม่มีเลย
เราต้องไปรัฐสภาเราต้องไปไปคุยกับพระเถระที่วัดบางโพใช่ไหมจำได้
อ่าต่อมันมันเหมือนติดติดกันเนาะหลายเรื่องเหมือนกันเนาะที่คนไม่รู้
ใช่อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนตึ้งตึ้งตึ้งเข้ามา มันก็มีเอาคือจะไม่บัดกดดันเลยมันก็ไม่ถึงกับกดดันเลยแต่ว่าจะไม่จะไม่กดดันเลยก็ไม่ใช่ไงมันก็เหมือนเรียกเราไปคุยปรับพฤติกรรมหน่อยปรับการเทศหน่อยซึ่งพี่ไม่เคยเจอไงที่ทำงานของพี่มาเนี่ย
ค่ะ ตั้งนาน
พี่ เออพี่เหมือนพี่จะใช้คำพูดว่า พระเถระเมตตาพี่ไม่ถือพี่หรอกพี่เป็นพระบ้าๆบอๆสนุกสนานอบรมนักเรียนไปอบรมประชาชนไปก็ปล่อยปล่อยสมปองมันเถอะอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยโดนเรียก
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ถึงตรงที่ถูกเรียกไปกมธศาสนาถูกเรียกไปที่วัดบางโพที่เราไป คอมเมนต์นั่นนู่นนี่สึกไปซ่าไปแจมหนังสึกไปเป็นดาราเลยไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็มันก็เหมือนสั่งสมเหมือนกันนะสั่งสมมาที่พี่เคยพูดตอนนั้นแล้วพี่ก็น้ำตาไหลใช่ไหมร้องไห้อะไรเงี้ยมันมีความกดดันบางอย่าง ทีมงานไปเหมือนไป ขายเสื้ออะไรไม่รู้ในนั้นน่ะแล้วก็ตะก็โทรมา องค์กรหนึ่งแล้วกันภาษาอังกฤษสามตัว จะอะไรนะพี่ก็เฮ้ยอะไรเกี่ยว
ดี เอส ไอ
พี่ไม่ได้เป็นคนโพสต์ด้วยพี่ไม่ได้เป็นคนนั่นด้วยตื่นขึ้นมาพี่งงพี่เอ้ยเอาไงยังไงอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันก็หลายอย่างพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงถึงเวลา คล้ายๆแพรรี่ว่าโอเคงั้นก็เราก็ก็ลาสิกขาอะไรเงี้ยแต่ถามถ้าย้อนว่าใครกดดันก็ไม่มีใครจะมาจี้เราให้เราออกไปทันทีนะก็ไม่
ไม่มีใครจี้นะคะทุกคนไม่มีใครจี้แต่มันอาจจะอันนึงก็คือสรุปจากที่พี่ปองพูดผมสรุปให้ทุกคนเข้าใจง่ายคือ มันมูลเหตุอะมันมีไอสิ่งที่เราถูกกระทำตอนที่เราเป็นพศไม่ว่าจะการเชิญไปรัฐสภาเรียกเข้าไปสอบโดยเจ้าคณะกทมหรือว่าอะไรนะครับอนุญาตพูดมันเป็นเรื่องที่ไปแล้วแหละจากสำนักงานพุทธบ้างแล้วก็หน่วยงานรัฐที่ตอนนั้นที่เราไลฟ์สดกันแล้วเราก็ไปถามในกรรมาธิการแล้วว่าเออถ้ามีคนจะมา อ่าจะมาให้การอุปถัมภ์เราเป็นเจ้าของแบรนด์นู่นนี่ทำได้ไหมเขาบอกว่าทำได้เราทำแล้วพอเราทำจริงๆก็กลายเป็นว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของกฎหมายนู่นนี่นั่นเยอะแยะอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันยิ่งไปกันใหญ่เนาะมันก็มีส่วนอันนี้แหละที่เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหถ้าอยู่แบบนี้แล้วมันโดนแบบมันเหมือนอัดอั้นน่ะ นะ
แล้วก็ออกมาจริงๆอ่ะพี่เหมือนจะมีโครงการหนังแล้วจะมีได้โอกาสไปแสดงหนังมีโอกาสอะไรหลายอย่างหรือสินค้าที่แพรรี่เคยแซวพี่ไปไหนอะไม่ทำเหรออะไรเงี้ย
ไม่มันเยอะแยะทำมันเยอะแยะไปหมดเลยอะหนูงงว่าตอนนั้นอะมันแบบหลายอย่างมากอย่างแม่ปองขายทุกอย่างอ่ะขายของก็จะเป็นพิมพ์ริพายก็จะเป็นขออนุญาตเลยชื่อชอบเป็นพิมพ์ริพายขายทุกอย่างก็จะเป็นจะเป็นพี่เบิร์ดก็จะเป็นจะทำค่ายเพลงก็จะทำแล้วก็อะไรอีกตอนนั้นมันสเปะสปะไปหมดทำไมถึงถึงพี่ปองถึงรู้สึกว่ามันแบบ
เออ
เฮ้ยกูทำได้ทุกอย่างเลยอะไรมันมันรองรับกูไปหมดแล้วกูออกมากูกูสบายแน่อะไรมันเป็นอะไรยังไง
มันรู้สึกว่า
หนูอยากรู้ว่าพี่ปองมองยังไงตอนนั้นที่หนูหนูหนูอาจจะอาจจะมองว่ามันมีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะแล้วก็แบบพี่ว่าเอ้ยเราน่าจะไปรอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อื ม อ่าก็ถูกทุกอย่างนะมันก็ไม่เชิงว่าคนก็มาหาเยอะแต่ว่าพี่พี่หลายคนรู้จักตั้งแต่เป็นพระแล้วเคยแบบไปมอบทุนโรงเรียนปีหลังๆเลขาหนึ่งบอกเฮ้ยหาเศรษฐีมาช่วยสิที่จะควักคนเดียว
อ๋อเขาทำงานช่วยใช่ไหมคะค่ะ
ที่จะไปควักสองแสนคนเดียวทุกปีมันก็ไม่ได้นะสองปีหลังพี่ก็จะมีพี่พี่ใจดีพี่เล็กจากหมอเสง พี่เอพี่อะไรต่างๆก็คือให้เขาไปมอบทุนก็เลยรู้จักกันแล้วพอจะสึกเขาก็แบบอ้าวงั้นพี่มาทำด้วยกับพี่ไหมอะไรเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างเราก็รู้สึกที่มีโอกาสหรือว่าเฮ้ย
ค่ะ <coughs>
ค่ายเพลงก็เอ้ยน่าทำนะอะไรเงี้ยมีรถแห่ก็น่าจะสนุกนะคือรู้สึกสนุกไปหมดเลยอยากทำหลายๆอย่าง
อ๋อตอนนั้นมันรู้สึกสนุกอยากทำ
ใช่ทีนี้พอมันก็คุยมันไม่ได้ง่ายนะค่ายเพลงก็ไม่ได้ง่ายเอ่อทำเพลงก็เห็นไหมพี่ร้องอย่างแล้วเนี่ยเพลงให้บุญนำพาแล้ว
หนูขออนุญาตพูด หนูอยากหนูขออนุญาตเจาะเบื้องลึกหน่อยได้ไหมคะ
ว่า
แต่ละสิ่งที่ทำอ่ะมันโดยสุดท้ายว่าถอดบทเรียนมาแล้วมันบอกอะไรพี่ปองบ้างเช่นถ้าขายทุกอย่างเนี่ยพอได้ไปทำจริงๆแล้วปัญหามันคืออะไรแล้วถึงไปไม่ได้
จริงๆ
มันจะได้มันจะได้เป็นบทเรียนให้กับใครหลายคนหนูขออนุญาตนิดนึง
โอ้จริงๆเรายังไม่รู้จริงเรื่องนั้นนะครับเราคิดว่ามันจะง่ายคิดว่าจะแบบเฮ้ยอยากทำแล้วทำได้จริงๆถ้าเรายังไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ตรงนั้นแล้วเราจะไปทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเรายังไม่พร้อมอ่ะพี่ตั้งแต่จบป .หก พี่มันเป็นเป็นสามเณรสิบปีเราเรียนด้านบาลีนักธรรมเรียนมหาจุฬาเรียนอะไรพี่ไม่ได้เรียนเรื่อง
ค่ะ
ธุรกิจพี่อาจจะเคยไปบรรยายบริษัทห้างร้านหรือแม้กระทั่งคนที่เรียนเรื่องธุรกิจพี่ไปบรรยายเรื่องธรรมะ
ค่ะ
คุณธรรมสำหรับการค้าทำมาค้าขึ้นอย่างเงี้ยทำทรลมมาสระอาเงี้ย แต่เราก็ยังไม่ได้เข้าใจธุรกิจจริงๆว่ามันต้องเริ่มยังไงกำไรต้นทุนกำไรค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย พอเราไม่มีพื้นฐานนี้แล้วเราแบบอยากทำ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 เนี่ย มันก็เลยแบบ ก็คือบางอย่างยังไม่ได้เริ่มทำเลยนะมันก็แบบไม่ได้ทำอ่ะมันคือยังไม่เริ่มเลยล้มไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนผ่านมาสามปี
แต่ได้ลองขายได้อะไรอยู่ใช่ไหมคะตอนนั้น
ก็มันก็มีไลฟ์มีอะไรแล้วก็ลองขายมันก็พอประมาณอย่างเงี้ยแต่มันก็ก็ถือว่าไม่ได้ work บางทีมองดูแพรรี่แบบเฮ้ยแพรรี่ขายเก่งแบบทุเรียนเอ้ย เออน้ำพริกนั่นน้ำพริกนี่เฮ้ยดู work แล้วเหมือนแพรรี่จะค่อยๆทำเนาะค่อยๆทำทีละอย่างค่อยๆทำค่อยๆทำในขณะที่เราตอนนั้นจะทำค่ายเพลงเหมือนแพรรี่ว่าจะทำค่ายเพลง จะจะเปิดบริษัทอบรมเลยนะ Talk and Training เพราะเรา talk มาตลอดใช่ไหมล่ะ
เราจะเปิดที่คัดที่เคยพูดเล่นๆว่าคัดหาสมัครนักร้องใช่ไหมที่ว่าไม่มีคัดออกเลยคัดเข้าหมดอะไรนั่นนะนะ
เอาหมดเลยครูเพลงอะไรโอ้โหเต็มเหนียวเลยอ่ะ กะว่าออกไปเลยเดือนละ ห้าเพลงสิบเพลงอะไรเงี้ยคิดว่ามันง่ายไปหมดอะไรเงี้ยซึ่งโหมันไม่ได้ง่ายยิ่งเพลงที่จะมีคุณภาพล่าสุดที่พี่ไป cover เพลงให้บุญนำพาโอ้โหร้องอยู่ครึ่งวันเนี่ย ร้องแล้วร้องไห้เลยนะสุดท้ายเนี่ย
เออทำไมที่ร้องไห้ตอนนั้นทำไมถึงร้องไห้คะอยู่ดีๆทำไมร้องไห้ที่มีคลิปเอาไปลงล่าสุดที่ร้องเพลงนี้แล้วร้องไห้
อารมณ์คิด อารมณ์มันคิดถึงแบบคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขาน่าจะสบายกว่านี้อะไรเงี้ยเราน่าจะ work กว่านี้เราน่าจะทำให้เขาสบายแต่เราเฮ้ยเหมือนเขาลำบากเว้ยอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีท่อนที่แบบว่าหลายครั้งที่เจอปัญหาก็พากันข้ามผ่านพ้นมีเธอเป็นกำลังใจเลยนะเธอเป็นคนให้กำลังใจมันรู้สึกท่อนนี้มันโหมันใช่อ่ะใช่
อันนี้คืออารมณ์สื่อถึงผู้หญิงใช่ไหม
อ้าวจะสื่อถึงผู้ชายทำไมล่ะเธอ แล้วมันก็
อ๋อไม่ใช่ไม่หนูกำลังจะถามคือเหตุผลที่ร้องไห้วันนั้นเพราะร้องไห้เพราะผู้หญิงที่คิดว่าเออเธอมาอยู่ข้างฉันฉันฉันน่าจะพาเธอไปดีกว่านี้ใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้เพื่อผู้หญิง
เดี๋ยวแล้วข่าวก็เอาไปลงอ่ะมึงอ่ะมึงก็ชน
ไม่ใช่ไม่หนูอยากรู้เหตุผลว่าร้องไห้เพราะว่าคิดถึงตัวเองตอนบวชเพราะหนูก็ไม่รู้ไงทุกคนก็ไม่รู้เหตุผลคนอยากรู้ว่าวันนั้นพี่ปองร้องไห้ทำไมเหตุผลก็ร้องไห้เพราะ ร้องไห้เพราะว่าเพราะผู้หญิงเอออ่ะ
หิวข้าวบางทีมันมันมันทั้งวันมันถึงเที่ยงพี่ยังไม่กินข้าว
เนี่ย หลบไปนี่อีกแล้วอ่ะสรุปที่ฉันสรุปให้ก็คือที่ร้องไห้วันนั้นร้องไห้เพราะ
ที่
ผู้หญิงนั่นแหละรู้สึกแบบ
อยากให้เขา
แบบน้ำแต่มันเป็นน้ำตาลูกผู้ชายว่าขอหน่อยเถอะมึง จับมือกูไว้เดี๋ยวอย่าอย่าปล่อยมือกูเชื่อมั่นในตัวกูอีกสักหน่อยอะไรประมาณนี้อารมณ์จะประมาณนั้นไหม
อ่า
อ่ะหนูหนูเขย่าให้ดีหนูเขย่าให้ดีประมาณนี้ป่ะล่ะ
เก่งมากเลยเหมือนเบิ้ลปทุมราชเนี่ยหลังๆฉลาดถามฉลาด
อ่ะ
ถูกต้องเลยคุณแดเชีย
หนูหนูพิธีกรรายการนะคะ ช่องมีชื่อเสียงนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็การ battle แบบเนี้ยหนูตั้งใจมากๆเลยหนูจะไม่ไม่ได้หนูพูดตรงๆหนูมา battle วันนี้ไม่ได้มาจะมา battle เพื่อมาเอาของขวัญหรือว่าอะไรใดๆแต่ว่าหนูว่าอยากคุยกับพี่ปองแบบจริงจังบ้างเพราะว่า เรายังไม่ได้มีโอกาสคุยกันแบบนี้เลยหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากแล้วไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยและไม่ใช่แค่หนูที่เป็นห่วง พี่ปองหนูว่าหลายๆคน เอฟ ซี ทุกคนน่ะส่วนใหญ่นะหนูรู้สึกว่า
อืม
เขาเป็นห่วงมากกว่าที่เขาจะไอ้มุมที่คนจะซ้ำเติมอ่ะมันมีทุกคนอ่ะหนูก็ยิ่งเยอะไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่ว่าในมุมคนที่เขารักเราจริงๆศรัทธาเราในตัวเราตั้งแต่เป็นพระมาหนูว่ามีอีกมากแล้วเขาอยากเห็นเราแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะยืนเมื่อไหร่จะแบบกลับมาได้สักทีคอยอยู่นะเป็นกำลังใจให้อยู่นะกลับมาเถอะกลับมาสักทีอะไรประมาณเนี้ย
อ่า นี่คือคำถามแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่คำถาม
นั่นสิก็
มันคือสิ่งที่พูดให้ฟัง
ผมคิดว่าเอ๊ะน้องถามหรือเปล่าจะตอบไหมพี่ยัง
ไม่ใช่คำถามค่ะไม่ใช่คำถามก็
พี่ยังปกติพี่จะไม่มึนๆอย่างเงี้ยพี่จะต้องแบบ
อันนี้อันนี้เพิ่งแค่คำถามแรกนะคะว่าตกลงป่วยจริงหรือไม่จริง
สรุปก็คือมันเข้าคุณสมบัติอาการหลายข้อ
อ่าเข้า
เข้าอ่ะสิบข้อเข้าไปเจ็ดแปดข้ออย่างเงี้ยเราเคยเถียงว่าเราไม่เป็นแต่พอมันนึกย้อนหลังเอ๊ะหรือว่ากูเป็นแต่ถามว่าได้ไปหาหมอแล้ว ตรวจแล้วสรุปหมอสรุปว่าเป็นไหมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น นะครับแล้วก็ถ้าตัวเองเป็นก็ใช้คำนี้ ก็น่าจะ อาการดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็เข้าใจเข้าใจไปเองอีกนะที่น่าจะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไหมอะไรเงี้ย ภาวะสิ้นยินดีมันก็มีหลายอาการที่เราเข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พี่ก็พยายามสู้ใช่ไหมไปดูกีฬาไปดูฟุตบอลทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบที่เคยชอบก็กลับมาทำแล้วมันก็มีความสุขจริงๆ มันมีพลังจริงๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งที่พี่โพสต์ดึกๆดื่นๆแล้วไปคอมเมนต์อ่ะคืออ่านคอมเมนต์ก็หลุด อ่าน
feeling เดิมมันกลับมาใช่ไหม
เอออารมณ์เดิม feel เดิมเหมือนตอนที่เรา battle กัน
แต่ว่าเอาตรงๆนะคะหนูจากติดตามโซเชียลอะ พี่ปองหายเงียบไปนานมากพี่ปองหายเงียบไปนานมากนะคะจากการที่พี่ส้มโพสอะไรนั่นแหละแล้วคนมันก็รู้สึกว่ามันมันทั่วมันมัน มันแบบมันแบบ มันแบบมันมัน มันไม่น่าสนใจอ่ะเนาะอันนี้หนูขออนุญาตพูดตรงๆเนาะเวลาที่เราสึกมาเป็นฆราวาสแล้วเราไม่ได้มี
เฉยๆ คุย
character หรืออะไรที่มันมันจะทำรู้สึกว่าเนี่ยแบบนี้แล้วคนแบบอยากให้คนรู้สึกแบบสนใจหรือติดตามอ่ะโดยสุดท้ายแล้วมันก็จะแบบนิ่งไปเงียบไปแต่ว่าก่อนที่พี่ปองจะมาแนวเนี้ยอันนึงที่มันทำให้หนูเริ่มกลับมาเห็นพี่ปองก็คือตอนที่เพจกีฬาหรืออะไรดังๆเขาเริ่มเอารูปพี่ปองไปแล้วหนูก็รู้สึกว่า อ่ะพี่ปองกลับมาแล้วอันเนี้ยคือไปถูกแล้วก็คือ บอลภาพจำอ่ะก็คือมันไม่มีใครหรอกพระที่ไหนในประเทศไทยที่จะไปยืนภาคบอลเหมือนภาคเรือหางยาวอ่ะ มันก็มีมันก็มีมันก็มีพระมหาสมปองมันไม่มีพระรูปไหนหรอกที่เตียงปูที่นอนเป็นลิเวอร์พูลอ่ะ
อือฮึ
มันก็เป็นภาพจำใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะไม่จำจุ่มนะ
เออมันก็อันนั้นแหละมันก็ทำให้แบบเออพี่ปองเออเห็นเห็นบ้างตามสื่อตามอะไรที่เริ่มแบบเพจเอามาลงเริ่มไปสนามบุรีรัมย์เริ่มไปนู่นนี่นั่น
อืมอืม จ้ะก็อย่างนั้นแหละเฮ้ยนี่พี่ว่าจะแบ่งเวลาให้พี่มีของแล้วเนี่ยเห็นน้องบอกให้พี่ขายของเราไปเข้าใหม่
ได้ขายได้เดี๋ยวหนูลงให้ได้แล้วเดี๋ยวหนูขอเข้าไปในช่องได้ได้เลยให้ขายของได้เลย
ได้ไหมได้ไหม อย่าหนีหมดนะเนี่ยห้าพันหกเนี่ยก็จะ
ได้ได้ไม่ก็จะดีด้วยนะเพราะเขาจะต้องตามไปดูช่องพี่ปองช่องเดียวเลยได้
ตามมานะตามมานะทุกท่านเลย
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปขายของอีกคำถามหนึ่งก่อน
จ้ะ
และที่กลับมาแบบนี้อันนึงอันนึงอันนึงเลยหนูเข้าใจว่า แน่นอนการที่จะอยู่บนโซเชียลมันจะต้องมีคอนเทนต์มันต้องมีความหวือหวาหรือมันต้องมีอะไรที่มันจะดึงดูดคนเพราะคนจะรู้สึกว่าแบบนี้มันแปลกใหม่เช่นคนไม่เคยเห็นภาพพี่ปองในลักษณะที่โพสอะไรแบบนี้รัวกระหน่ำ summer sale อะไรแบบนี้คนรู้ฮะพี่ปองเป็นอะไรกันหนูไลฟ์อยู่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะมีคนถามว่าเพจพี่เพจเอ่อช่องช่องฟ้าบ้านฟ้าเอ่อพี่สมปองเขาโดนแฮ็กหรือเขาโดนแฮ็กหรือเปล่านู่นนี่นั่นแพรรี่ไปดูหน่อยซิทำไมเขาโพสต์นู่นนี่นั่นก็
อือฮึ
มาโพสอะไรแบบนี้กับลักษณะแบบนี้ในมุมหนึ่งก็มีคนเป็นห่วง เพราะว่าด้วยความเป็นภาพของพี่ปองคือพระมหาสมปองใน feel ของของวิทยากรของผู้ทรงคุณวุฒิในการที่ให้ความรู้ให้ธรรมะอะไรอย่างนี้แล้วพอสุดท้ายมันโดดมาอีกมันโดดไปอีกมันโดดไปอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะมันโดดไปอีกฝั่งหนึ่งที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเฮ้ยอันนี้มัน เฮ้ยมันแรงไปเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พี่ปองมองเรื่องนี้ยังไงสำหรับตัวเองหนูอยากก็อยากให้พี่ปองบอกความรู้สึกกับคนดูอะไรแบบนี้หรือว่าก็ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมันก็เป็นแนวทางอยากเป็นตัวตนใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย
คืออย่างนี้เวลามีคนบอกพี่ว่ากลับมาพี่โคตรอยากกลับมาเลยพี่อยากเป็นสมปองคนเดิมที่สนุกสนานร่าเริงมั่นใจในตัวเององอาจเสียงดังเห็นไหมสังเกตตอนที่พี่ไม่มั่นใจเสียงพี่เบาลงพูดอะไรอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอะไรก็ไม่รู้โดนทีมงานดุบ่อยมากเลยบางทีก็แคร์บางทีก็ไม่แคร์ด้วยบางทีกูไม่ตุยก็บุญแล้วนะมันกระตุ้นอะไรกูนักหนาอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็คิดแล้วก็ปรึกษาหลายคนมากเลยว่ากลับมาไงอ้าวขออนุญาตเอ่ยอาจารย์สลาคุณวุฒิแกเอ๊ะอาจารย์น่าจะเริ่มกลับไปจุดเดิมที่บรรยาย อ่าอาจจะแบบว่าเอาตรงๆค่าตัวไม่ต้องเยอะให้มันมีงานดิเอาจังหวะเดิมตัวเองกลับมาอาจารย์สลาคุณวุฒิก็แนะนำอย่างนี้อ่าบางคนก็แบบรับงานอย่างนี้สิอย่างนี้สิมีแนะนำหลายอย่าง แล้วพี่ก็ปรึกษาหลายคนหลายท่านอ่ะว่าเอาแบบไหนดีก็มีน้องนุ่งที่รู้จักว่าเอาแบบนี้สิอะไรเงี้ย พี่เนี่ยจะเป็นคนกลัวเรื่องคำหยาบใช่ไหมล่ะเพราะตอนที่ไปศึกใหม่พี่ห้าว ท้าต่อยพี่ซีอะไรเงี้ยจริงๆพี่ไม่เคยต่อย
อ่าใช่ใช่แล้วก็เคยโดนโดนโดนทัวร์เนาะโดนดราม่าไปครั้งหนึ่ง
ขณะที่ใจพี่ไม่ได้คิดจะจะต่อยจริงๆพี่ก็
อ่ะอ่า
คือขนองปากไป
อ่ะค่ะ
ในรายการในรายการพี่ชายเรานั่นแหละในรายการโหนกระแสพี่ก็รู้หลุดไปได้ยังไงตอนนั้นน่ะ ก็ไม่เคยคิดจะต่อยจริงๆแต่ก็หลุดไปพี่ก็มีความห้าวความอะไรบางอย่างอยู่ที่มันมีอยู่ในตัวพี่แต่พี่ก็จะถูกว่าพี่สาวพี่ตุ้ยก็ เด็กๆดูเยอะนะอย่าไปห้าวอย่าไปท้าต่อยอะไรบอกพี่ผมไม่ได้จะต่อยจริงหรอกผมก็แบบห้าวๆไปงั้นแหละ พอโดนคนนั้นคนนี้มันมันก็มันก็แบบ drop ลง soft ลง drop ลง soft ลง จนถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ห้าวได้นะอะไรเงี้ยพี่แบบ พี่แบบจะหยาบๆก็ได้นะพี่เดินพี่โจ๊กพี่ก็เยอะอยู่นะ เอ่อลามกตกกระเปดก็มีในตัวอยู่นะอะไรเงี้ย ถ้ามันถ้ามันระเบิด
อืม แล้วมันแล้วพี่ปองกลัวไหมคะว่ามันการที่พี่ปองแบบเนี้ยถ้าสมมติพี่ปองจะขายสมมติว่าพี่ปองเลือกแล้วว่าพี่ปองจะขายขายความเป็นสมปองต่อจากนี้ไปด้วย โพสต์หรืออะไรนะขนาดนั้นมันจะทำให้คุณค่าที่คนมองพี่ปองบางส่วนในเรื่องของความเป็น ฟีลลิ่งของคนที่ให้แง่คิดหรือคำสอนหรืออะไรเนี่ยมัน มันหายไปเลยแล้วต่อไปคนก็จะจำมีภาพจำเกี่ยวกับตัวพี่ปองและสังคมว่าต้องแบบเนี้ย
ไม่ไม่ต้องคนอื่นเลยแพรรี่พี่ตุ้ยพี่สาวพี่มาก่อนเลยคือว่าละน้อยมันแมนจะบอกคือไปโพสต์จังสั้นไลน์มาเลยมันเหมือนไหมที่โพสต์อย่างนั้นใช่ไหมคนที่รักคนที่เป็นห่วงก็ไลน์มาทักมาอะไรแม้กระทั่งแพรรี่ก็พี่ปองเป็นยังโอเคไหมอะไรเงี้ย พี่ก็พี่ก็เข้าใจแต่ว่าบางทีด้วยด้วยสามปีที่มัน มันอัดอั้นมันหลักแล้วก็รู้สึกเนาะที่ที่สับสนเมื่อกี้ว่าอยาก
มันเป็นช่วงแรกๆไหมอ่ะถ้าหนูจะพูดให้ให้พี่ปองอันนี้นิดนึงก็คือมันก็มันเป็นช่วงแรกๆของการกลับมามันก็อาจจะหวือหวาแต่ก็กำลังหาจุดพอดีอยู่อย่างนี้ได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่เลยคุณสรุปได้ดีมากเป็นผมสึกใหม่ๆที่ผมห้าวทุกอย่างอยากทำทุกอย่างแล้วถึงจุดหนึ่งผมก็แบบ
ค่ะ
drop ลง drop ลงแล้วเฮ้ยก็ค่อยๆทำ เออมันเหมือนแบบเสียหลักอะเหมือนเราจะวิ่งแล้วเราเสียหลักอะแฮร์รี่ เราจะวิ่งเราจะวิ่งร้อยเมตรสี่คูณร้อยเมตรสี่คูณสองร้อยเมตรทำหลายอย่างมากเลยสุดท้ายมันลื่นแล้วมันล้มทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบนั่งงงๆตัวเองเบลอๆเจอคำพูดคนเจอคอมเมนต์พี่เกลียดที่สุดเวลาคอมเมนต์คือยังไม่ตุยอีกเหรอ พี่เจอประโยคนี้พี่จะขึ้นทุกครั้งแล้วนะแบบเฮ้ยคนถามแบบนี้คือคิดยังไงวะมันเป็นคนยังไงมันถึง
ดูรุนแรงกับเราอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
เฮ้ยยังไม่ตุยอีกเหรออะไรเงี้ยเอ้านี่ก็มึงตุยไปแล้วอย่างเงี้ยพี่จะแบบอือหือ อยากจะตอบแรงอ่ะกูยังไม่ตุยหรอกแต่มึงใกล้ตุยแล้วอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออเอ้ยแบบมีคำแรงๆอ่ะจนจนทีมงานบอกก็ก็ใจเย็นๆก็ soft อะไรเงี้ยจริงๆก็อยากจะฟาดเหมือนแพรรี่มีหลายคนยุพี่แบบ ฟาดเหมือนแพรรี่สิจะ keep look ทำไมอ่ะจะอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่แต่หนูรู้สึกว่าการลักษณะของการที่เราจะตอบโต้อะไรนะสถานที่ตรงไปตรงมามันเป็นสิ่งที่ทำได้และมันมีความชอบธรรมมากพอที่จะทำอย่างหนูว่าถ้าหนูจะทำอะไรหนูจะต้องมีเหตุผลว่านี่มันชอบธรรมพอไหมแล้วหนูจะไม่แคร์คนเช่นถ้าหนูโดนด่าก่อนแล้วหนูด่ากลับอ่ะ คนหนูก็โดนบ่อยว่าเออเอาพระมหาไพวันไปสอนแพรรี่สิแพรรี่ทำไมไม่ฟังธรรมะของพระมหาไพวันแต่หนูบอกเลยในเวอร์ชั่นที่หนูเป็นแบบนี้เป็นร่างของแพรรี่แบบนี้หนูได้ผ่านการคิดคนเราอ่ะวันนั้นกับวันนี้มันอาจจะตกผลึกหรือมันมีวิธีคิดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะด้วยบริบทหรือสถานะอะไรบางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปได้นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ด้วยรูปแบบอะไรบางอย่างหนูว่าก็จะมี mindset ของหนูอันนึงที่หนูรู้สึกว่าถ้าให้หนูก้าวร้าวกับคนอื่นก่อนนะหนูไม่ทำหนูไม่ทำถ้าให้หนูแบบอยู่ดีๆแบบ
อือฮึ
ไล่ขึ้นมาด่าพ่อล่อแม่ใครหนูไม่ทำแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามาแบบมาล้ำเส้นหนูอะใช้คำที่เข้าใจง่ายคือมาล้ำเส้นเราแล้วรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเราอะเมื่อมึงไม่ให้เกียรติเรามึงให้เกียรติกูกูก็ไม่ให้เกียรติมึง ก็แค่นั้นเลยและหนูก็จะบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นคนหยาบคายจะเป็นคนถ่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเพราะว่าต่อให้ฉันด่าคนคนนี้ฉันก็สามารถเป็นคนที่สุภาพสำหรับคุณได้
อือฮึ
หนูก็จะพูดแบบนี้ อันนั้นหนูว่ามีความชอบธรรมที่จะทำได้แต่ว่าในบริบทอันนึงที่หนูนะไม่ใช่แค่ของหนูนะกับหลายคนที่เป็นห่วงคือบริบทของการที่บางทีขออนุญาตพูดนะคะพี่ปองที่อันล่าสุดอะที่มันมีอย่างที่เป็นประเด็นกับหนูหนูรู้สึกว่า โพสที่มันพูดถึง อวัยวะ เบื้องล่างโดยตรงเลยอะไรเลยที่มันเป็นหนูรู้สึกว่าแบบเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นทำอ่ะคนไม่ตั้งคำถามหรอก เขาทำได้และเขามีสิทธิ์ที่จะทำเพราะภาพของเขาเป็นแบบนั้น เพราะภาพของเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าคำถามคือแต่กับเราสองคนน่ะ เราสองคนในฐานะที่เราเป็นคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเป็นคนที่มีเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์คือเป็นคนที่มี อิทธิพลต่อการชักจูงชักนำความคิดของผู้คนอ่ะเราจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างสักนิดไหมต่อต่อสังคมลักษณะแง่แง่ที่ว่าอันนี้เป็นความรับผิดชอบที่เราจำเป็นต้องมีและเราต้องสงวนไว้นิดนึง อันนี้หนูห่วงไม่ใช่แค่หนูห่วงนะคะและหนูคิดว่า เอฟ ซี หลายคนก็ห่วงว่ากลัวว่าถ้าพอมันไม่มีเพดานน่ะ ถ้าเป็นการจิกกัดทั่วไปหนูรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันเข้าไปอ่านแล้วหนูสนุกนะเหมือนพี่ปองโพสต์ว่าเออพระพุทธรูปยังไม่ยังไม่นอนเลยมึงเป็นใครมาไว้กูนอนเลยรู้สึกอันเนี้ยมันคือทั่วไปมันคือจิกกัดตอบอะไรอย่างเงี้ยดีแต่พอมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องลงต่ำใต้สะดือตลอดไปเลยนะหนูกลัวว่าเพดานมันจะต่ำลงเรื่อยๆแล้วมันทำให้เราแบบ เราไม่มีเพดานที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือมาตรฐานของเราไหมที่เราควรรักษาไว้นิดนึงอะไรแบบเนี้ย
เข้าใจเข้าใจที่ที่แพรรี่พูดแล้วขอบคุณมากเลยจริงๆหลายคนเลยปีเตอร์เดนแมนแบบเฮ้ยตกใจอาจารย์ทำอะไรทำไมยังไงเนี่ยอะถ้าเป็นแบบโอเคถ้าอาจารย์จะมา way นี้แล้วกลับมาอะไรเงี้ยก็พอเข้าใจ แต่ว่าไม่ต้องไป way นั้น ยาวหรอกอะไรเงี้ยถ้า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหนูว่าต้องมีคนคิดเหมือนหนูอะ
ถ้า เยอะด้วยอ่ะสมมติเริ่มอย่างนั้นแล้วแล้วถ้าโอเค คนโอเคกันแล้วเหมือนที่แพรรี่บอกเราคนรับผิดชอบต่อเด็กๆที่ดูเราคนที่ดูเราคนที่ชอบเรา มันก็มันมีมุกหลากหลายที่ไม่จำเป็นต้องลงต่ำก็ได้ มุกที่มันมี
หลายอันหนูชอบมากเลยนะหนูไปอ่านแล้วหนูขำจริงๆนะเหมือนตอบคอมเมนต์น่ะเออ เราระวังนำข้อมูลข้ออันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ <laughs> แล้วก็มีผมไม่รู้แหละว่าพี่ปองตอบเองหรือทีมงานตอบแต่มันไม่ตอบว่ากูกูใช้โทรศัพท์มือถือว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันมันอันเนี้ยอันเนี้ยมันคือมันมันคืออันเนี้ยมันคือมีมได้อะเข้าใจไหมมันคือมีมได้คนตัดไปแล้วไปลงอะไรมันคือมีมที่มันขำได้อะไรได้กวนๆยียวนเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันได้ถ้าแนวเนี้ยมันได้แล้วคนมันมันมันทำให้คนแบบอยากตาม
สี่ทุ่มมันบอกลองครับครับโอเคพี่เข้าใจเดี๋ยวพี่ลงใหม่เข้าใหม่แล้วก็เดี๋ยวเข้ามานะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปช่องอ่ะโอเค
อีกสักเป็นชั่วโมง
อ่ะทุกคนในการ battle อันนี้ก็ดิฉันฝ่ายอะไรเนี่ยฝ่ายไม่รู้สีสีแดงก็แล้วกันก็แพ้ให้พี่พี่ปองไปนะคะด้วยสกอร์ด้วยสกอร์ห้าหรือหกต่อหนึ่งก็แล้วกันอ่ะก็เป็นผู้แพ้ในการ
อืม
battle การครั้งนี้ก็ให้พี่ปองไปใครไปทำภาพกราฟกราฟิกเข็มขัดให้พี่ปองด้วยเดี๋ยวดิฉันจะให้พี่หมออ้ามทำกราฟิกเป็นเข็มขัด
ไปนิดนึง
เป็นเข็มขัดป้องกันศึกป้องกันไม่รู้ว่าแชมป์วันเดือนเพ็ญสิบสองอะไรก็ว่าไป
นิดนึงนิดนึง พูดเรื่องนี้เดี๋ยวพี่โปรโมทเลยวันที่สิบสองมีนา ที่บางแสนพี่จะต่อยกับปู่มหามุนีมหาสมปอง
ไหวเหรอ
กับปู่
เปลี่ยนใจไหม
ฮะ
เปลี่ยนใจไหม
อดีตพระนักเทศเจอกับอดีตอาจารย์ไสยเวท
ไม่แต่ด้วยความ fit and firm อะมุนีอ่ะมันต้องยอมรับแกนะปู่มุนีแกก็ค่อนข้างถึกทนนะไหวเหรอครับยิ่งไม่ซ้อมด้วยเดี๋ยวจุกนะ
มุมหนึ่ง มุมหนึ่ง มุมหนึ่งพี่พี่อยากจะลดพุงพี่พี่อยากจะแข็งแรงพี่อยากจะหาแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายวันนั้นก็เลยพูดออกมาแล้วปีเตอร์เดนแมนและมิสเตอร์ไฟเขาก็บอก
เดือนไหนนะคะ
อะไรนะ
เดือนไหนนะคะ
สิบสอง เกือบสองเดือน
โอ้แต่ว่าพี่ถ้าพี่ปองจะชกจริงพี่ปองต้องซ้อมหนักเลยนะเพราะว่าเพราะว่าแค่โดนปึ๊กเข้าที่พุงเนี่ยจุกได้นะคะหนูห่วงมาก
พี่โดนปีเตอร์เดนแมนต่อยมาแล้วงั้นพี่จะฝึกแล้วมาเชียงรายพี่ก็ถามหาค่ายมวยว่าพี่จะไปฝึกค่ายมวยได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเค
พี่ก็จะลืมแล้วก็อย่าลืมไปดูนี่ด้วยเอ้ยไหมไทยพี่ไหมไทยพี่ให้บุญนำพาพี่อุตส่าห์ไป cover พี่อุตส่าห์ตะเบงร้อง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์พี่ด้วย
อ่า อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วก็หนึ่งหมื่นคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะที่ช่องนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนฝากกดติดตามช่องดิฉันด้วยนะคะแพรรี่ช็อปใครยังไม่ได้กดติดตาม creator รบกวนกราบขอบพระคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะคะในดิฉันจะพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นอะไรนะเป็นความพ่ายแพ้ที่เต็มใจ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนกดติดตาม creator กดติดตามช่องนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ช่องเอ่อพี่ปองนะคะช่องสมปองนครไทยสงฆ์แล้วเดี๋ยวดิฉันจะไปเข้าจอในช่องนั้นนะคะพี่ปองจะได้ปักตะกร้าขายของได้อะไรได้นะคะเราก็บอกให้แกขายของแล้วก็ช่วยแกทำงานเลยวันนี้ก็ support พี่ปองนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยขอบคุณนะคะพี่ปองไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเข้าไปเลย
ต่อไปนะทุกคนนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ